วันนี้นัทก็อายุ สามสิบ แล้ว สิ่งที่นัทกลัวที่สุดในชีวิตอะไม่ใช่ความตาย แต่เป็นความแก่ แล้วยิ่งเป็นกระเทยแก่อะโอ๊ยไม่ไหวอะ วันเกิดปีนี้นัทจะสตาฟตัวเองให้เป็นรูปปั้นตลอดไป ตั้งแต่นัทเคยถ่ายแบบมาการถ่ายแบบครั้งนี้ยากที่สุดอันตรายที่สุด เสี่ยงที่สุดใช้เวลานานที่สุดและตอนนี้เราก็อยู่ที่สตูดิโอแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ทีมงานสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนี่อย่างชุดเชิ้ตก็คือจะต้องเป็นหนังเทียมแล้วก็เอาไปโบกปูนมาเนอะป่ะเพราะว่าชุดทุกอย่างก็จะเป็นแบบรูปปั้นอันนี้คือหัวของนั้นเลยแล้วก็อันนี้ อันนี้คือนมของนั้นเลยอันนี้คือให้ช่างปั้นเนี่ยมาเทียบกับหัวนมจริงว่าต้องเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหมคะ อ่าแต่กว่าจะมาเป็นแต่ละชิ้นแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายแต่นั้นมีเก็บฟุตก่อนหน้านี้ให้ดูด้วยว่าแบบมันยากขนาดไหน สวัสดีครับวันนี้ฝากด้วยนะฮะการสตาร์ฟความสวยของเอาไว้นะคะนั่นคือการเอาปูนอะมาโบกทั้งตัวนะตอนแรกอะคือนัทคุยกับน่านก่อนแล้วบอกเอ้ยน่านฉันอยากได้แบบตัวเองอยู่ในหุ่นอะไรเงี้ยก็คิดว่าไม่ยากเพราะว่าในในกลุ่มไลน์มีน่านคนเดียวแต่ตอนที่โผล่มาที่บ้านคือมากันหกเจ็ดคนก็เลยแบบเหี้ยเรื่องใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ออกมาเร็วเร็ว
มันโป๊
มึงก็ปกติมึงก็โป๊อย่างงี้ปะ
อยากดูจริงเหรอ
เออออกมาดิ นัด
มันโปมากคือวันนี้นะคะเราจะต้องแบบโบกปูนบนตัวเราซึ่งจะต้องแก้ผ้าโบกแล้วมีแต่ผู้ชายอ่ะแล้วพี่อินหล่อขนาดนั้นฉันก็อายสิ แล้วมานั่งนึกว่าสามสิบจะจะถ่ายอะไรดีแล้วมันเป็นเลขแบบสามสิบอะก็เลยคิดว่าอยากจะสตาร์ฟตัวเองไว้ในวัยนี้ให้นานที่สุดอะไรเงี้ยและอย่างหนึ่งคือคอนเซปต์ในวันนี้มันไม่ใช่แค่นัท สวยๆอย่างเดียวแต่มันคือเอางานศิลปะ เข้ามาผสมผสาน ตอนนี้เขาก็กำลังทำการให้แบบ ตัวโครงปูนเนี่ยนะคะมัน แนบมากับตัว คือวันนี้ตอนถ่ายรูปอะนัทว่าน่าจะถ่ายประมาณสิบนาทีเสร็จแต่พอเสร็จขั้นตอนการเตรียมอะคือ เป็นวัน ตอนนี้ไม่สบายตัวเลยคือนึกภาพว่ามันมีปูนก้อนใหญ่อยู่บนตัวใช่แล้วก็มีฝุ่นอีกอะไรเงี้ย แบบใหม่มากไม่เคยถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน โอเค ตอนนี้เราลองใส่หน้าครั้งแรกนะคะ หลังจากที่หล่อมาก็คือ มันจะเป็นแบบเหมือนนั้นออกมาจากรูปปั้นเนาะ ตำแหน่งคิ้วตาตรงหมดเลยเนาะ ตอนนั้นว่าจมูกมันต้องแคร็กมาอีกนิดปะ เมื่อกี้แค่ใส่ไปแบบเทสนะ ประมาณแบบไม่ถึงหนึ่งนาทีคือ หายใจยากมาก แล้วปูนก็คือกดปากกลัวฟิลเลอร์เบี้ยวมากตอนเนี้ยนึกออกปะแล้วก็ตาข้างนี้จะมองไม่เห็นเลย ที่สำคัญคือทุกอย่างเป็นฝุ่นตอนนี้เป็นฝุ่นทั้งหมด แบบมันจะเลอะๆมันจะแบบไม่สบายตัวนิดนึง เสี่ยวอะ ตอนนี้เหมือนงานหมู่นะพูดก็พูดอ่ะอีดอกมีผู้ชายมารูปตัวตอนนี้เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าคน ตอนนี้ยังทำเป็นสนุกอยู่ไง ยังเล่นอยู่ ยังแบบไม่จริงจัง เดี๋ยวค่อยดูนะทำเสร็จนะหน้าสิวขึ้นนะมาบ่นชิบหายวายป่วงไปอีกกระเทยแก่อุ้ยโอเค ตอนนี้เราก็ลงสีครึ่งตัวเสร็จนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่หัวเนี่ย ต้องไปแต่งหน้าแล้ว เพื่อคนดูเพื่อยอดวิว เพื่อความปัง
แล้วเดี๋ยวก็มาบ่นว่าสิวขึ้นหน้าขึ้นตัว
ไม่เป็นอยู่แล้ว ฉันจะไม่มีวันเป็นสิวที่แขนที่หลังที่ก้น เพราะมีนี่ค่ะ คอลลาแอคค่ะ เป็นอาหารเสริมสำหรับคนที่กลัวการเป็นสิวบริเวณตัวหรือหน้าทั้งหมด เพราะตัวนี้กินเข้าไปปุ๊บ เขาจะเป็นลดความมัน ลดการทำงานที่มันจะก่อให้เกิดสิว แค่วันละเม็ด เพราะการของเขาเนี่ยมี zinc แล้วก็แอคทริเซฟ
เลิศ กินน้ำไปเลยหนึ่งขวด งั้นหนูขอกินบ้างสิพี่นา
เอาไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะ นอกจากสิวที่เกิดจากความสกปรกไม่ว่าจะเป็นเมคอัพหรือว่าฝุ่นควันต่างๆแล้วเนี่ย สิวที่เกิดจากความเครียดวิเนี่ย เครียดจากการโดนเกย์ทิ้ง กินได้วันละเม็ด แก้เรื่องสิวแต่ไม่แก้เรื่องเกย์ทิ้ง วิยา วิ แต่งหน้ากันพี่มดวันนี้จะแต่งแค่ครึ่งเดียวนะ คอนเซ็ปต์ก็คือตรงนี้มันจะมีปูนอยู่
อืม
วันนี้เราก็จ่ายค่าแต่งหน้าแค่
ครึ่งเดียวเหรอ
yes ก็แต่งครึ่งเดียวอีดอกแหม
เดี๋ยวกูแต่งไปถึงข้างล่างด้วยก็ได้
อ๋อจะได้จ่ายเต็มเอาวันนี้ไม่ขออะไรเยอะ ทาตัวนี้ให้หนู Acne Repair Serum คือเขามาคู่กันกับอาหารเสริมเมื่อกี้แหละแต่บางคนเป็นสิวที่หน้าเยอะ
อ่าฮะ
ทาตัวนี้ก่อน
เออ
จะเป็นเซรั่มที่เหมาะคนเป็นสิวโดยเฉพาะ ตัวนี้ช่วยได้ตัวเดียวจบทาเลย
อืม
แล้วเนื้อเซรั่มตัวนี้มันจะบางเบา เพราะถ้าคนเป็นสิวเนี่ยไปเจอเนื้อเซรั่มที่แบบมันหนา มันเหนอะเนี่ย
อืม
สิวเพิ่ม
อืม
นะ
เฮ้ยดีเกลี่ยง่ายสุด
ใช่ ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะแพ้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Acne Repair ตัวนี้นะคะ สารสกัดนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น cica zinc พี ซี เอ สองตัวนี้คือจะช่วยเลย ถ้ามีสิวอยู่นะ สิวจะแห้งไวมาก แล้วใช้อย่างต่อเนื่องได้นะคะ
จะบอกว่าคอนเซปต์วันนี้ก็ ยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องแต่งหน้าให้มัน match กับปูนนะเนาะอีกข้างหนึ่งของเขาแต่เรื่องผิวหน้าของนัทอะมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนัทดูแลตัวเองดีมากเคยแต่งหน้ามาหลายหลายลุคลุคที่หนักกว่านี้ก็เจอแต่ก็ผิวไม่มีปัญหาเลยสิวนี่คือไม่ต้องพูดถึงไม่มี
โอเค ตอนนี้เราก็หน้าเสร็จแล้วนะคะเนาะ ผมก็คือเตรียมละ เดี๋ยวเราไปประกอบร่างที่เหลือกันดีกว่า เกิดปัญหานิดหน่อยนะคะ คือ ปูนมันเคลื่อน ทางทีมก็เลยต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มัน แนบที่สุดเนาะ
พิมพ์อ่ะเราทำมาพอดีหุ่นครับ แต่ว่าตอนที่เราใส่อ่ะเรา support พี่นัทโดยการเอา bubble อ่ะรอง แล้วมันก็ไม่แนบหุ่น คือมันขยายมา มากกว่า
อืม
แล้วเวลาเชื่อมพิมพ์อ่ะมันก็มีปัญหา
เพิ่งรู้ว่า อากาศเป็นสิ่งสำคัญสำหรับมนุษย์จริงๆนะ คือตอนที่ใส่อะค่ะ มันจะแนบจนแบบทับจมูกกับแบบปากอะเราก็จะแบบโดนกดไปเลย เพราะมันแนบมากๆอะไรเงี้ย แต่ว่าสู้ฮะ อันนี้เอาอะไรเสียบเข้าไปในหัว อันนี้เจ็บจริง โอ๊ย อันนี้ มองอะไรไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
สำหรับวันนี้ถือว่าค่อนข้างยากต้องมีการแบบแบ่งผมเพื่อที่จะครอบ ในส่วนที่เป็นปูนด้วย ค่อนข้างใช้เวลานานประมาณสามชั่วโมงได้
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเริ่ม on set แล้วก็เก็บ detail กันดีกว่า ว่าเป็นยังไง ไปครับทุกคน ไม่นึงนะ เช่าสตูแพงมาก พากูมาถ่ายตรงปูนเปลือยเฮี้ยนะ จ่ายค่าสตูเกือบครึ่งแสน ให้กูไปถ่ายตรงโถงทางเดิน คือที่นัทเช่าสตูที่เนี้ยเพราะนัทอยากถ่ายตรงนี้ แต่ปรากฏว่าทีมงานตัดสินใจกันแล้วว่าแบบ ตรงโถงทางเดินมันสวยกว่า อันนี้ก็เลยแวบถ่ายคุณผู้ชมดูว่าจริงๆเช่าสตูแพงนะ สตูสวยนะ แต่ไม่ได้ใช้
มือฝั่งปูนอะของแข็งแต่ว่ามือฝั่งที่มันเนี้ยรีแลกซ์
ตอนแรกเข้าใจว่าแป๊บๆก็คืออยู่เลยแต่ปรากฏว่า พอเขาเห็นหน้าน่ะครึ่งเดียวอะ feeling หน้าก็ส่งออกไปยากมาก คือตอนนี้มันอึดอัดไปทั้งตัว ระคายผิวมาก แล้วก็ ทรมาน หรือกูแก่แล้ววะมันก็เลยแบบ ยาก
แต่มือต้องไม่แบนนะ ต้องแบบมีอย่างนี้นิดนึง คือตอนแรกอะต้องเล่าก่อนว่าพี่นัทถามว่าจะถ่ายอะไรดีแล้วแบบทุกปีของพี่นัทอะคือกดดันมากเพราะว่าก็คือพี่นัทอะใหญ่ขึ้นทุกปีแบบทุกปีจริงๆคืออยู่มาตั้งแต่แบบตอนแรกที่แบบถ่ายในสตูแบบสตูลิมโบอะแล้วก็ยืนแบบแค่นี้แต่ตอนเนี้ยคือแบบอะไรดีวะแล้วแบบกดดันอะกลัวแบบไม่ปังแล้วพอแบบพอมาสถานที่อะคือมันแบบสถานที่มันอลังการอยู่แล้วไงแล้วก็จัดไฟแล้วก็แบบส่งของอะไรมันก็แบบส่งอยู่แล้วก็เลยเรื่องแสงก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่หนูอยากให้มูดมันดูเป็นแบบเหมือนเจ๊อยู่ในพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้น
อืม
ดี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  พี่นุ่นวีว่ามันเสยไปนิดหนึ่งไหมแม่
หนูเคยถามแล้ว ว่าคอนเซปต์เนี้ยทำทำไม เขาบอกว่า อยากทำฉันรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้ฉันสวยมาตลอดสามสิบปีที่ฉันผ่านมาฉันสวยมาตลอดฉันวันนี้ฉันก็เลยแบบรู้สึกว่าอยาก กระเทาะอะไรออกจากสิ่งเดิมๆ เราชอบทำอะไรที่แบบคนอื่นไม่สามารถทำได้อะ อ่ะจริงๆนะคือแบบสมมติคนดูแล้วคนอยากทำตามมันก็ไม่ได้ง่ายนึกออกปะถ้าเราแค่แบบหาเสื้อผ้าสวยๆ prop สวยๆมาถ่ายอะคนอาจจะทำตามได้ง่ายแต่สำหรับลุคเนี้ยทุกคนมองแล้วต้องแบบอืมเยี่ยนี่มันเอาอีกแล้วอย่างเงี้ยคืออยากได้เป็น moment แบบเนี้ยแบบอีนัทสะบัดแปรงมันเอาอีกแล้ว สามสิบแล้วอะคือจะมาไม่ถึงจุดนี้เลยอะถ้า ขาดแรง support จากทุกคนจริงๆนะ จากครอบครัวจากเพื่อนๆที่น่ารักขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่รอบตัวนั้นมากขอบคุณทีมงานมากๆทุกงานที่มันออกมาเวอร์ออกมาอลังการอ่ะนี่อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนคอมเมนต์ขอบคุณทีมงานด้วย นัทคนเดียวอ่ะยืนสวยๆมันไม่ได้ขนาดนี้หรอกเบื้องหลังเนี่ยมันจะมีคนอีกเยอะมากกว่าจะออกมาเป็นภาพหนึ่งภาพที่ทุกคนได้เห็นยังไงก็ ฝากขอบคุณทีมงานอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็หวังว่าจะสะใจ เอฟ ซี ทุกคนนะคะก็ขอบคุณที่ support นัทจนมาถึงวัยนี้เลขสามสิบแล้วนัทอาจจะไม่ได้อ้อๆสดใสเท่าตอนแบบสิบกว่า แต่ว่าพอวัยสามสิบมันมีเสน่ห์แล้วก็มีบางอย่างที่วัยสิบกว่าวัยยี่สิบกว่าทำไม่ได้อะการวางแผนการทำงานมุมมองการใช้ชีวิตมัน มันค่อนข้างลึกขึ้น กลมกล่อมมากขึ้นมันเหมือนหาจุด balance เจอ อยู่กันต่อไปเรื่อยๆนะคะเพราะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าสามเอ็ดเนี่ยจะถ่ายอะไรดีสามสองถ่ายอะไรดีเดี๋ยวค่อยๆนึกกันไปไม่ขออะไรมากนะคะของขวัญที่นายอยากจะได้จากคนนะคะง่ายๆเลยนายเป็นคนหิวยอดไลค์ยอดแชร์อยู่แล้วกินแทนข้าวได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะยังไงขอบคุณมากค่ะ พี่นาจะรู้ได้ไงว่าคอลลาแอคมันดีอ่ะ เพราะว่าคอลลาแอคนะคะ ทั้งตัวอาหารเสริมหรือว่าตัวเซรั่มเนี่ย คิดค้นโดยหมอพึ่งอวิกา แกเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของผิวพรรณแล้วก็สิวโดยเฉพาะ อยู่ในวงการนี้มา สิบห้า ปีแล้ว ฉันไม่ได้เคลมเอง พี่หมอพึ่งก็เป็นคนเคลม ทาแล้วหน้าหายเป็นสิว กินแล้วสิวยุบทั้งตัว คอลลาแอคค่ะ แล้วนี่ดู ข้างนี้ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะ หน้าสด
เราดูดูไม่ออก
ดูผิว ดูผิว
อืม ดี